ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนที่เขาจะถูกเรียกว่า Ice King ก่อนที่คนทั้งโลกจะมองว่าเขาเป็นเพียงวายร้ายและตัวตลกของเรื่อง แต่ถ้าคุณได้รู้อดีตของเขา คุณอาจจะเกลียดเขาไม่ลงอีกเลย ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็น Ice King แบบในทุกวันนี้ เขาเคยเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ชายผู้มีชื่อว่าไซมอนเพติครอฟ ไซมอนคือศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี ผู้หลงใหลในวัตถุโบราณ และความลับที่ถูกฝังอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของโลก ในยุคก่อนเกิดสงครามเห็ด เขาเป็นนักโบราณคดีผู้มีชื่อเสียง และเคียงข้างเขาคือหญิงสาวผู้เป็นทั้งคู่หมั้นและหัวใจของเขาเบ็ตตี้กรอฟ หญิงสาวที่ไซมอนรักราวกับเป็นเจ้าหญิงของชีวิต ทั้งสองทำงานวิจัยร่วมกัน หัวเราะด้วยกัน และฝันถึงอนาคตธรรมดาที่เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ไปซื้อมงกุฎโบราณชิ้นหนึ่งมา มงกุฎที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันกลับซ่อนพลังที่มนุษย์ไม่ควรแตะต้อง และในวันที่เขาสวมมันลงบนศีรษะ ฝันร้ายก็เริ่มต้นขึ้น เขาเห็นภาพที่ไม่มีอยู่จริง ได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เห็นความลับของจักรวาล และเห็นโลกที่ถูกกลืนกินด้วยน้ำแข็ง และตั้งแต่วินาทีนั้น มงกุฎก็เริ่มกินตัวตนของเขาไปทีละนิด ความทรงจำเริ่มเลือนหาย และสติก็เริ่มเลือนลาง เบ็ตตี้ที่ได้แต่มองชายที่เธอรัก ค่อยๆ กลายเป็นคนแปลกหน้า สุดท้าย เธอก็ได้เพียงแค่ถอยออกมาด้วยหัวใจที่แตกสลาย และนั่นคือครั้งแรกที่ไซมอนถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง เมื่อวันเวลาผ่านไป Mushroom War มหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น ผลสุดท้ายจากสงครามคือระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนสูญสิ้น ท่ามกลางซากปรักหักพัง ไซมอนได้พบเข้ากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งตัวเล็กอ่อนแอ ไม่มีที่ไป และชื่อของเธอก็คือมาซิลีน ราชินีแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับ ถึงเขาจะไม่ใช่พ่อของเธอ แต่เขาเลือกที่จะปกป้องเธอไว้ และใช้พลังจากมงกุฎเพื่อป้องกันอันตรายทุกอย่างออกไปจากเด็กคนนี้ ทั้งที่รู้ดีว่าทุกครั้งที่ใช้มัน เขาจะต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละนิด เขาแบ่งอาหารให้เธอ พาเธอหนีจากสัตว์ประหลาด แล้วนอนกอดเธอไว้ในคืนที่ทั้งโลกมีแต่ความตาย จนวันหนึ่งไซมอนเริ่มรู้ตัวว่าอีกไม่นานเด็กคนนี้จะต้องตื่นขึ้นมา แล้วไม่เหลือชายคนเดิมอยู่ตรงหน้า จะเหลือเพียงแค่ปีศาจในร่างมนุษย์ เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การตาย แต่มันคือการจากลา เขาปล่อยให้เด็กผู้หญิงที่รักเสมือนลูกอยู่เพียงลำพัง เพื่อให้เธอได้มีชีวิตต่อไป โดยไม่ต้องเห็นเขากลายเป็นปีศาจ ไม่นานหลังจากนั้น ชื่อของไซมอนเพติคอฟก็ได้หายไปจากโลกใบนี้ เหลือไว้เพียงพ่อมดน้ำแข็งผู้บ้าคลั่งที่เรารู้จักกันในนามไอซ์คิงวายร้ายที่ไม่มีใครรู้ว่า เขาเคยเป็นชายคนหนึ่งที่รักใครได้สุดหัวใจ และยอมสูญเสียทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่เขารักแม้กระทั่งตัวตนของตัวเองก็ด้วย